วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆ บอกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่น้องๆรู้จัก
น้องๆครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นในสมัยพระพุทธเจ้า และเนื่องจากเราเป็นชาวพุทธ จึงควรที่จะเรียนรู้และเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆได้อย่างเหมาะสม เอาละครับน้องๆ ถ้าเช่นนั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกับวันแรกเลยนะครับ
วันวิสาขบูชาตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ถือเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับชาวพุทธเพราะเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าประสูติหรือวันเกิด ตรัสรู้คือวันที่บรรลุธรรมและปรินิพพานคือวันสิ้นพระชนม์ของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ในวันนี้พุทธศาสนิกชนจึงนิยมไปทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ ถือศีล และเวียนเทียนที่วัดในเวลาค่ำ ต่อมาเป็นวันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปแสดงปฐมเทศนาหรือธรรมะครั้งแรกที่เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทำให้เกิดพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาและทำให้พระพุทธศาสนามีพระรัตนตรัยครบ3ประการ คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ในวันนี้พุทธศาสนิกชนจึงนิยมไปทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ และเวียนเทียนเช่นเดียวกับวันวิสาขบูชา
วันมาฆบูชา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3เป็นวันสำคัญทางศาสนา คือเป็นวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูปที่สำเร็จพระอรหันต์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย โดยพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เหล่านั้นอีกด้วย และในวันนี้พุทธศาสนิกชนจึงนิยมไปทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ และเวียนเทียน เช่นเดียวกับวันวิสาขบูชาและวันมาฆบูชา และสุดท้ายนะครับ วันอัฐมีบูชา ตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน6ซึ่งเป็นวันที่ประกอบพิธีกรรมถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์ได้ปรินิพพานแล้ว ในวันนี้พุทธศาสนิกชนจะบำเพ็ญความดีเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ วันสำคัญทางศาสนาไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เรามาพักเล่นเกมจับคู่กันก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมต่อไปกันนะครับ
ให้น้องๆเลือกจับคู่ภาพ ให้สอดคล้องกับวันสำคัญทางศาสนา
เริ่มเข้าใจถึงวันต่างๆกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะน้องๆ ก่อนจะถึงกิจกรรมสุดท้ายเรามาทบทวนถึงวันสำคัญต่างๆกันอีกสักครั้งนะคะ เริ่มจากวันแรกนะคะ วันวิสาขบูชาเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน วันอาสาฬหบูชาเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบ3ประการ วันมาฆบูชาวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูปที่สำเร็จพระอรหันต์มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย โดยพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์ สุดท้ายคือวันอัฐมีบูชา คือวันที่ประกอบพิธีกรรมถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า และในวันนี้พุทธศาสนิกชนจะบำเพ็ญความดีเพื่อถวายเป็นพุทธ
น้องๆครับ และแล้วก็ได้เวลาของกิจกรรมส่งท้ายของเราแล้วนะครับ กับกิจกรรมฉายเดี่ยว
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อ 1 ข้อใดคือความหมายของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ข้อ 2 วันใดที่มีพระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ข้อใดหมายถึงวันอัฐมีบูชา วันสำคัญวันใดที่เป็นวันที่มีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้น ข้อ 5 ธรรมจักกัปปวัตนสูตร เกี่ยวกับวันสำคัญวันใด เอาละค่ะน้องๆ ได้เวลาของเฉลยและคำอธิบายกันแล้วนะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือความหมายของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตอบ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ข้อที่ 2 วันใดที่มีพระสงฆ์ 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ตอบ วันมาฆบูชา เป็นวันที่มีพระสงฆ์ 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ข้อที่ 3 ข้อใดหมายถึงวันอัฐมีบูชา ตอบ วันอัฐมีบูชา คือวันที่มีการประกอบพิธีถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระพระพุทธเจ้า ข้อที่ 4 วันสำคัญวันใดเป็นวันที่มีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้น ตอบ วันอาสาฬหบูชา เป็นวันที่มีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา คือโกณฑัญญะ ข้อที่ 5 ธรรมจักกัปปวัตนสูตร เกี่ยวกับวันสำคัญวันใด ตอบ ธรรมจักกัปปวัตนสูตร เป็นวันที่ทำให้เกิดพระสงฆ์รูปแรก
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ จากที่ได้เรียนรู้เรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไปแล้ว ชาวพุทธที่ดีนั้นอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ